พาสปอร์ตไทยหมดอายุใช้เข้าไทยได้ไหม จะโดนจับหรือโดนปรับอะไรหรือเปล่า อันนี้ต้องบอกก่อนว่าหัวข้อนี้มาจากประสบการณ์ของคนอื่น ไม่มีอะไรฟันธงทั้งสิ้น ไม่มีตัวอักษรตรงไหนบอกว่าทำได้ ต้องเป็นความทดลองของคนเดินทางครับก็คือนี้หมายถึงว่าเพื่อนๆที่มีพาสปอร์ตไทย แต่ว่าตอนนี้หมดอายุไปแล้ว อาจจะเพิ่งหมดหรือหมดมานานแล้ว แล้วก็ต้องการเข้าไทยในฐานะคนไทยเนี่ย ก็คือมีคนบอกมาหลายคนแล้วว่าตมใจดีหน่อย ก็บอกว่าอย่าลืมไปทำพาสปอร์ตเล่มใหม่นะ แล้วก็ปั๊มให้เข้าไปเลย บางคนก็บอกว่าตมให้ทำพาสปอร์ตใหม่ตรงนั้นเลย เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเพิ่งหมดอายุหรือหมดมานานแล้ว ถ้าเพิ่งหมดอายุเขาอาจจะอนุโลมแบบเพิ่งหมดมาไม่กี่เดือนหรืออะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดหมดอายุมานานแล้ว เขาอาจจะปรับหรือเขาอาจจะให้ทำเอกสารใหม่ตรงนั้นเลย อาจจะเป็นพาสปอร์ตชั่วคราวหรือว่าพาสปอร์ตเล่มใหม่เลย แล้วก็มีการปรับ เกิดใครเคยลองตรงนี้มาแล้วก็อาจจะช่วย confirm อีกทีหนึ่งหรืออันนี้คือสำหรับคนที่กล้าลอง แต่คนที่พอมีเวลาว่าอีกหลายเดือนมากกว่าจะกลับเนี่ยอาจจะลองติดต่อสถานทูตดูว่าจะขอทำพาสปอร์ตฉุกเฉิน ก็คือจะใช้ได้ชั่วคราวเท่านั้นเพื่อใช้เดินทางเข้าไทย อันนี้ก็เป็นทางเลือกที่ปลอดภัยที่สุด แต่อาจจะต้องดูว่าต้องใช้เอกสารอะไรเยอะหรือเปล่า ก็คือทำกับสถานทูตไทยที่อยู่ในประเทศที่เราอยู่เลย แต่เราต้องไม่ลืมว่าขาเข้าและออกจากประเทศของเราเอง ก็ต้องใช้พาสปอร์ตของประเทศที่เราอยู่นะ แค่ไอ้ที่ว่าหมดอายุแล้วหรืออะไรนั่นน่ะ ก็คือมาลองยื่นเอาตอนที่มาถึงไทยเท่านั้นเอง ยังไงก็คือเอาพาสปอร์ตของต่างประเทศคือประเทศที่เราอยู่ ไว้เข้าและออกประเทศตัวเองด้วย